อ่าสวัสดีครับนักเรียน
สวัสดีครับพ่อ
อ่าสวัสดีครับวันนี้นะครับเรามาเรียนเกี่ยวกับวิชาวิทยาศาสตร์ใช่ไหมครับ
ครับ
วิทยาศาสตร์อ่ะ ในวันนี้ อ่ะ เราเรียนเกี่ยวกับบท ในเรื่องของแรงใช่ไหม
ครับ
อ่า แรงโน้มถ่วงหรือแรงต่างๆใช่ไหมอ่ะในชั่วโมงที่แล้วที่ผ่านมาเราเรารู้จักอ่าแรงไปแล้วใช่ไหม
ครับ
อ่าทบทวนแรงแรงคืออะไรครับแรง
แรงคือ
แรงคือ เลขที่ขึ้น
ใช่ไหมอ่า
คือจากตาช่าง
แรงก็คือคืออะไร
เลขที่ขึ้นบนตา
แรงที่กระทำต่อต่อพวกเราเนี่ยในโลกของเรามันมีแรงอยู่แรงหนึ่งเรียกว่า เรียกว่าแรงอะไร
แรงโน้มถ่วง
เออแรงโน้มถ่วงของโลกของโลกใช่ไหมแรงโน้มถ่วงของโลกอ่าทีนี้ เราสามารถ วัดแรงโน้มถ่วงของโลกได้ไหม
ไม่ได้
ได้ไหม
ไม่ได้
ได้ได้ใช่ไหมครับอ่าโดย
ครับ
อุปกรณ์ก็คือ
ตาช่าง
มีอะไรบ้างครับ
เครื่องชั่งสปร
อ่ามีเครื่องชั่งสปริงอ่าพวกเรา
ิ ง กับเครื่องชั่งแบบตั้ง
อ่าเครื่องชั่งแบบตั้งก็คือ ตัวนี้
แบบสีแดง
ใช่ไหมเป็นเครื่องชั่งโดยทั่วไปอ่าอย่างเช่นอ่าเพื่อน
ใช่ครับ
อ่าเอาหินมาให้ครูชั่งอ่า
เกินห้าร้อย
ประมาณกี่กรัมครับ
ห้าร้อยครับ
อ่าห้าร้อยกรัมโอเคไหมอ่าอันนี้ก็จะเป็นเครื่องชั่งนะครับแบบตาชั่ง
เขาเขียน
แล้วเกิดไปไทย
เดี๋ยวก่อนอ่ะแต่วันนี้ครูจะให้พวกเรามาดูเกี่ยวกับสปริง
ห้าร้อย
โอเคไหม
ห้าร้อย
อ่าเครื่องชั่งแบบสปริงอ่า
มันจะไม่ผ่าน
อ่าเดี๋ยวค่อยค่อยทดลองดูนะครับอ่า ทีนี้ เรามาทบทวนกันก่อนเกี่ยวกับการอ่านค่าสปริงอ่าเราเคยดูไปแล้วใช่ไหมเกี่ยวกับสปริง
ครับ
อ่าเคยดูไปแล้วอ่ะ ครูจะให้ไปกลุ่มละหนึ่งเครื่องก่อนนะครับ
มีแบบที่แขวน
มันมีทุกอัน
มันไม่รู้คนนี้เก็บอะไร
อ่าเดี๋ยว
เยอะได้นะ พวกคุณได้
เออ
พวกครูถูกใจเหรอครับ พ่อครูก้อนหินขูดโต๊ะเป็นรอยเลย
อ่านั่งที่ก่อนครับนั่งที่ก่อน อ่าทีนี้ ครูจะให้พวกเรามาดูเกี่ยวกับวิธีการอ่านค่า บนเครื่องชั่งสปริง
อ่านิวตัน
โอเคไหม
ครับ
อ่า เครื่องชั่งสปริงเขามีหน่วยการวัดอยู่กี่ช่องครับมีกี่หน่วย
มีสองหน่วย
สองหน่วยก็คือหน่วยของ
กรัมกับนิวตัน
กรัมกับ นิวตันอ่าพวกเราดูที่สปริงของเราชี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ครับอ่าหน่วยของกรัมหน่วยของกรัมเนี่ยจะวัดเกี่ยวกับของมวลใช่ไหม
ใช่ครับ
มวลส่วนนิวตันจะเป็นหน่วยของน้ำหนัก
หน่วยของน้ำหนัก
ที่ มีแรงโน้มถ่วงมากระทำกับมวลของเราเนี่ยเกิดเป็นหน่วยของนิวตันโอเคไหม
โอเคครับ
ทีนี้ สปริงเนี่ยเวลาเราอ่านค่าเราจะดูตรงไหนครับดูตรงไหน
ดูตรงขีด
อ่าดูตรงขีด อ่าเห็นไหม ขีดตรงนี้ใช่ไหมครับจะมีขีดตรงกลางอยู่อ่ะให้อ่านว่ามันอยู่ขีดไหนอ่าทีนี้ ในเครื่องชั่งสปริงเนี่ยจะสามารถชั่งได้สูงสุดกี่กรัม
หนึ่งพันกรั
หนึ่งพันกรัม
หนึ่งพัน กรัม หรืออะไรครับ
มสิบกิโลกรัมสิบ
สิบกิโลสิบกิโลกรัม
สิบนิวตัน
หรือ
นิวตัน
หนึ่ง
สิบ
หรือหนึ่งกิโลกรัมโอเคไหมอ่าขนาดของวัตถุหนึ่งกิโลกรัมเนี่ยจะสามารถอ่านได้แต่ถ้าเกินนี้จะจะชั่งได้ไหม
กิโลกรัม
ไม่ได้
ไม่ได้เพราะขีดจำกัดของมันมีแค่นี้โอเคไหมครับ
ครับ
อ่าทีนี้ครูจะให้พวกเรานะครับทำการทดลองค้นหาเกี่ยวกับแรง ว่าแรงโน้มถ่วงเนี่ยเราสามารถวัดได้ไหม อ่าแล้วเราจะวัดได้ยังไงโอเคไหมอ่าโดยครูจะแบ่งกลุ่มให้พวกเราเป็นสี่กลุ่มซึ่งพวกเราก็นั่งตามกลุ่มแล้วใช่ไหมครับ
ได้ครับ
อ่า ครูก็จะมีใบกิจกรรมให้ใบกิจกรรมก็คือ ใบบันทึกผลการทดลองของพวกเราอ่าได้หรือยัง ได้แล้วอ่าแล้วก็เครื่องชั่งสปริงหนึ่ง หนึ่งเครื่องใช่ไหมอ่าทีนี้เปิดมาที่หน้าใบบันทึกกิจกรรม ด้านหลังนะครับด้านหลัง อ่า พวกเราเห็นช่องบันทึกข้อมูลไหมครับ
เห็นครับ
อ่าจะมีวัตถุแล้วก็ ขนาดของแรงที่อ่านได้ที่มีหน่วยเป็นนิวตันใช่ไหมอ่าอันแรกจะเป็นถุงทรายที่ครูฟิกมาให้พวกเราอ่า
ครับ
ครูก็จะมีถุงทรายให้พวกเราไปทดลองชั่งดูโอเคไหม
เรียครับ
อ่าทีนี้ อีกสามช่อง ให้พวกเราเลือกวัตถุมาชั่งเองโอเคไหมแต่ละกลุ่ม โอเคไหมครับ อ่าอีกสามช่องจะเป็นที่พวกเรามาชั่งเองนะครับ ครูจะอธิบายกิจกรรมคร่าวๆนะก็คือ ให้พวกเราเนี่ยเลือก
ของนิวตัน
วัสดุมากี่อย่างครับสามอย่างสี่กับ
นี่ศูนย์จุดสอง
ถุงทรายที่ครูเขียนไว้ให้ใช่ไหมอ่าที่ครูใส่ไว้ให้อ่าแล้วทำการแขวน
ศูนย์จุดสอง
บนเครื่องชั่งสปริงของเราแล้วบันทึกค่าโอเคไหมครับ อ่าเริ่มได้เริ่มได้
ลง
อันแรกเป็นถุงทรายใช่ไหมอ่าแบงค์อ่านถุงทราย
ได้ได้
ได้เท่าไหร่ครับ
ห้าร้อยกรัม ห้าขีด
อ่า เขียนลงไปถุงทรายเพื่อนบอกว่าได้
ห้าร้อยกรัมห้า
อ่าให้ดูช่องไหนช่องอะไรช่องนิวตันได้กี่นิวตันครับ
เพื่อน
ช่องนิวตัน
ไอ้ยางลบหกจุดสี่เพราะควรนี้มันเบี้ยวๆลงมาประมาณนี้
อ่าไม่เป็นไรแบงค์ถือตรงนี้ถือตรงนี้อ่าถือตรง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 ๆเท่าไหร่ครับ หกจุดเท่าไหร่
หกจุดห้าครับ
อ่าหกจุดห้านิวตันอ่าเพื่อนบันทึกลงไป หกจุดห้า นิวตัน โอเคไหม
ใช่ไหมครับ
ครับอ่าต่อไปก็ให้ช่าง วัตถุอีกสามอย่างนะครับที่ให้พวกเราเลือกมา อ่านช่องนิวตันนะครับได้กี่นิวตัน
ได้สี่พ่อครับเอานิว
อ่านช่องนิวตันช่องนิวตัน
พ่อครับเอานิวตันขึ้นใช่ไหมครับ
ครับ
สี่จุดแปดนิวตัน
เออบันทึกลงไป
เต็มแล้วครับ เต็มแล้ว สี่จุดแปดนิวตัน โอ้ไม่ถึงได้
ช่องที่สองนักเรียนเลือกเป็นอะไรครับ เป็นก้อนหินอ่ะจับตรงนี้นักเรียนจับตรงนี้อ่ะยืนขึ้นยืนขึ้น อ่าสูงให้เพื่อนอ่านก็ได้ อ่าเพื่อนอ่านยืนขึ้นอ่าน อ่ากี่นิวตัน อ่าถือนิ่งๆถือนิ่ง
แปดจุดสามนิวตัน
ๆแปดจุดสามนิวตัน
หนึ่ง เอ็ดหนึ่งนิวตัน
อ่ากลุ่มที่สี่พวกเรา ช่างถุงทรายสิครับทำยังไง อ่า อ่า เด็กหญิงดาวยืนขึ้นยืนขึ้นอ่าจับตรงตรงนี้ครับตรงที่จับตรงนี้ เอออ่าให้เพื่อนอ่านทีนี้ อ่านช่องนิวตันนะ
เออใครยิงเกี่ยว สามร้อยเก้า สามร้อยเก้า
อ่ะ ปล่อยเราปล่อยให้เพื่อนจับเออนิ่งๆนิ่งๆช่องนิวตันครับได้กี่นิวตัน
ต่อไปเอาค่ะ
เท่าไหร่นะเนี่ยช่องนิวตันเนี่ยฝั่งไหน ฝั่งขวาเออเท่าไหร่
สามนิวตัน
เท่าไหร่เนี่ยเลขอะไร เออห้าจุดเท่าไหร่ เออเป็นเท่าไหร่ครับ ห้าจุดสามนิวตันโอเค
ก็ไปขวดน้ำเล็กก็ขวดน้ำ
อ่าช่องที่สองพวกเราเลือกเป็นอะไรครับ อ่าเลือกเป็นก้อนหิน อ่า อ่าเด็กหญิงเกลช่างก้อนหินให้เพื่อนอ่าน ครับ
เดี๋ยวไปวะ กระเป๋าเงิน
อ่าอ่านสิทีนี้อ่านสิ ครับช่องนิวตันได้เท่าไหร่ อ่าไม่ต้องไปจับไม่ต้องไปจับอ่านเลยอ่านเลย เท่าไหร่หนึ่งจุดเท่าไหร่ครับ เออหนึ่งจุดสามโอเค อ่าช่องสุดท้ายเราจะเลือกเป็นอะไรครับเราจะเลือกเป็นอะไร อ่ากระเป๋าดินสอกระเป๋าดินสอ อ่าเด็กหญิงเจล แขวนกระเป๋าดินสอให้เพื่อนอ่าน หนึ่งจุดห้าอ่าหนึ่งจุดห้านิวตันอ่าทีนี้เหลือหนึ่งช่องให้เราเลือกมาโอเคไหม ครับช่างถุงทรายครับกลุ่มนี้ช่างถุงทราย อ่าจับอ่าจับขึ้นตรงๆอ่าให้เพื่อนอ่านเพื่อนอ่านได้กี่นิวตันครับ เท่าไหร่
กบเรามันเบา เรื่องโควันค่ะ
สามจุดเท่าไหร่
สามจุดหกนิวตันครับ
สามจุดหกนิวตันอ่าเพื่อนบันทึกลงไป
สามจุดหกนิวตัน
อ่าทีนี้อันที่สองพวกเราเลือกเป็นอะไร เลือกเป็นอะไรครับ
เลือกเป็นก้อนหิน
ก้อนหินอ่าช่างก้อนหินเด็กชายเตอร์ลุกขึ้นช่างก้อนหินให้เพื่อนอ่าน อ่า
มานี่แย่ได้นะ สองจุดห้านิวตัน
เท่าไหร่นะ
สองจุดห้านิวตัน
สองจุดห้า นิวตันนะครับอ่าทีนี้เหลืออีกสองอันให้พวกเราเลือกมาชั่ง โอเคไหมครับ พวกเราทำเสร็จหรือยังครับ
เสร็จแล้วค่ะ
ทำการทดลองเสร็จแล้วแต่ละกลุ่มอ่ะมีวัตถุสี่อย่างใช่ไหม อ่าทำเสร็จแล้วทีนี้ครูจะให้พวกเรานะครับอ่าตัวแทนกลุ่มแต่ละกลุ่มออกมานำเสนอผลการทดลองโอเคไหมอ่าว่ากลุ่มพวกเราเนี่ย ชั่งอะไรแล้วได้ค่าเท่าไหร่โอเคไหมครับ
ค่ะ
อ่ากลุ่มที่หนึ่ง เชิญ
สวัสดีครับวันนี้จะมานำเสนอบันทึกผลการทดลองวัตถุ ที่ชั่งได้ ถุงทราย ห้าจุดห้า นิวตัน สองหิน ห้าจุดเก้า นิวตัน
เสียงพูดเสียงดังครับ
สามกระเป๋าดินสอ สองจุดสาม นิวตัน สี่แม็ก หนึ่งจุดศูนย์ นิวตันสรุปผลการทดลองเครื่องชั่งสปริงสามารถวัดขนาดของแรงโน้มถ่วงที่กระทำต่อวัตถุได้ คำถามประกอบกิจกรรม
อ่าเดี๋ยวอย่าเพิ่งอ่าเอาแค่สรุปพอโอเคไหม อ่าเครื่องชั่งอะไรบ้างครับ มีถุงทรายใช่ไหมแล้วก็ ก้อนหินแล้วก็ กระเป๋าดินสอสุดท้ายจะเป็นแม็กเย็บกระดาษใช่ไหม อ่าโอเคปรบมือให้เพื่อนหน่อย อ่า ครับ อ่ากลุ่มที่สอง อ่าเชิญ
สวัสดีค่ะ ผลการ
ผลการทดลอง
ผลการทดลองถุงทราย สี่จุดแปด นิวตัน หิน แปดจุดสาม นิวตัน กระเป๋าดินสอ หนึ่งจุดเจ็ด นิวตัน กระเป๋าเสื้อผ้า สี่จุดเจ็ด นิวตัน สรุปผลการทดลอง เครื่องชั่งสปริง สามารถ วัดขนาดของแรงโน้มถ่วงที่กระทำต่อวัตถุได้
อ่าโอเค อ่ากลุ่มที่สองเพื่อนสรุปว่าอะไรครับเครื่องชั่งสปริงสามารถวัดขนาดของอะไร ของแรงโน้มถ่วงที่กระทำต่อวัตถุได้ใช่ไหมครับอ่า
ครับ
โดยการอ่านค่าตรงนี้ที่มีหน่วยเป็นนิวตันใช่ไหมอ่าแรงของ อ่าขนาดของแรงโน้มถ่วงที่กระทำต่อวัตถุใช่ไหมครับอ่าโอเคปรบมือให้เพื่อนหน่อย อ่าเชิญ อ่ากลุ่มที่สาม
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายสิทธิโชคศรีผล วันนี้ จะมาสรุป ผลการทดลอง เครื่อง ชั่งสปริง สามารถ วัดขนาดของแรงโน้มถ่วงที่กระแทก กระทำต่อวัสดุได้ครับ
อ่าเพื่อนเพื่อนสรุปก่อนใช่ไหมเออเพื่อนยังไม่ได้บอกผลการทดลองเลยอ่ะผลการทดลองมีอะไรบ้างแต่ละอย่างเนี่ยวัดขนาดของแรงได้เท่าไหร่
วัตถุ
อ่าเพื่อนเงียบๆครับเพื่อนเงียบ
ค่าของแรงที่อ่านได้นิวตัน
อันแรกเป็นอะไร ถุงทรายอ่าได้กี่นิวตัน
สามจุดหกนิวตัน
สามจุดหก นิวตัน
ก้อนหิน สองจุดห้า นิวตัน ปากกา ศูนย์จุดสอง นิวตัน ยางลบ ศูนย์จุดห้า นิวตัน
อ่ายางลบ ศูนย์จุดห้า นิวตันอ่า อ่าสรุปมาอีกทีสิสรุปมาอีกทีสิ
เครื่องชั่งสปริงสามารถ วัดขนาดของแรงโน้มถ่วงที่กระทำต่อวัสดุได้ครับ
อ่าสรุปว่า
วัตถุหรือวัตถุวัตถุครับวัสดุหรือวัตถุครับ
อ่าเหมือนเหมือนกลุ่มพวกเราไหม อ่าวัตถุนะครับวัตถุเห็นไหมเพื่อนบอกว่าวัตถุอ่า เพื่อนสรุปเหมือนกับสองกลุ่มแรกไหมครับสรุปเหมือนกันไหมได้เหมือนกันไหม ได้ก็คือ ก็คืออะไรครับ เครื่องชั่งสปริงสามารถวัด ขนาดของแรงโน้มถ่วงที่กระทำต่อวัตถุได้โอเคปรบมือให้เพื่อนหน่อย จากการที่เพื่อนตัวแทนกลุ่มนะครับออกมานำเสนอผลการทดลองเป็นยังไงครับแต่ละกลุ่มแตกต่างกันไหม
แตกต่าง
แตกต่างเพราะว่าวัตวัตถุที่เรานำมาชั่งเป็นยังไงเหมือนกันไหมครับแต่ละกลุ่มไม่เหมือนกันอ่าค่าที่ได้จึงเป็นยังไงครับเหมือนกันไหมแต่ละกลุ่ม
ไม่
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนกันสรุปผลการทดลองอ่าแต่ละกลุ่มได้เหมือนกันไหมผลการทดลอง
ไม่เหมือนครับ
ไม่เหมือนค่าค่าที่ได้ไม่เหมือนใช่ไหมครับแต่ทีนี้สรุปผลการทดลองเนี่ยแต่ละกลุ่มก็สรุปมาได้เหมือนกันก็คืออะไรครับสรุปผลการทดลองคืออะไร
ครับ
อ่าอ่านพร้อมกัน
สรุปเครื่องชั่งสปริงมีหน้าที่
สามารถวัดขนาดของแรงโน้มถ่วงที่กระทำต่อวัตถุได้
อ่าทีนี้ ครูมีคำถามที่อยู่ในใบการทดลองของพวกเราใช่ไหมอ่าพวกเราช่วยกันตอบแล้วใช่ไหมครับอ่าทีนี้ จะมาสรุปอีกทีนะสรุปอีกทีก็คือข้อที่หนึ่งเขาถามว่าอะไรครับดูโจทย์สิอ่านโจทย์พร้อมกันข้อที่หนึ่งเขาถามว่าอะไร
สรุปผลการ
อ่าข้อที่หนึ่งข้อที่หนึ่งคำถามข้อที่หนึ่ง
สรุป คำถาม
ข้อที่หนึ่งเนี่ย
ในกิจกรรมนี้เครื่องชั่งสปริงแบบแขวนมีหน้าที่ทำอะไรและ
มีวิธีอ่าน
อะไร
อ่า คำถามข้อที่หนึ่งก็คือเครื่องชั่งสปริงแบบแขวนมีหน้าที่อะไรใช่ไหม แล้วก็อ่านค่าได้อย่างไรใช่ไหมครับ อ่าตอบพร้อมกันข้อที่หนึ่งตอบว่า ตอบว่าอะไร
เครื่องชั่งสปริงมีหน้าที่วัด
มีหน้าที่วัด
น้ำหนัก
วัดมวลและ น้ำหนักโอเคไหม เครื่องชั่งสปริงมีหน้าที่วัดมวลและ
น้ำ
น้ำหนักอ่าช่วงของมวลเราต้องอ่านช่องที่เป็นหน่วยของ
นิวตัน
ของของกรัมใช่ไหมครับอ่าส่วน น้ำหนักเราต้องอ่านช่องไหน
ตรัน
อ่าที่เป็นที่เป็นอะไรครับ
นิวตัน
น้ำหนักต้องอ่านเป็นที่ที่เป็นอะไร
นิวตัน
นิวตันนิวตันนะครับข้อที่สองอ่าอ่านคำถามพร้อมกันข้อที่สอง
เมื่อแขวนวัตถุแต่ละชนิดเครื่องชั่งสปริงแบบแขวน เปลี่ยนแปลงลักษณะใด
อ่า คำถามข้อที่สองก็คือ เมื่อแขวนวัตถุแต่ละชนิดเครื่องชั่งสปริงแบบแขวนจะเปลี่ยนแปลงลักษณะใด
เครื่องชั่งสปริง
อ่าเมื่อเราแขวนเนี่ยวัตถุลงไปมันจะเปลี่ยนยังไง มันจะยืดออกใช่ไหมครับอ่ายืดออกไปตามทิศทางอะไรครับ ทิศทางของแรงอะไร แรงโน้มถ่วงของโลกใช่ไหมครับอ่าหรือแรงดึงดูดของโลกโอเคไหมมันจะยืดออกไปตามแรงดึงดูดของโลกแรงดึงดูดของโลกมีทิศเป็นยังไงครับพุ่งลงไปหาจุดศูนย์กลางของโลกใช่ไหมอ่าข้อที่สองได้อ่าข้อที่สามเขาถามว่าอะไรข้อที่สาม ค่าที่อ่านได้จากเครื่องชั่งสปริงแบบแขวนคือค่าอะไร
แรงดึงดูดของโลกที่กระทำต่อวัตถุ
มันคือค่าแรงดึงดูดของโลกที่กระทำต่อวัตถุใช่ไหม ใช่ไหมครับ อ่าก็คือ แรงดึงดูดของโลกเนี่ยกระทำต่อวัตถุในทิศทางลงอ่าก็จะเป็นค่า ของแรงโน้มถ่วงของโลกที่กระทำต่อวัตถุอ่าข้อที่สี่อ่านพร้อมกัน
เครื่องชั่งสปริงขนาดของแรงโน้มถ่วงของโลกที่กระทำต่อวัตถุได้หรือไม่สังเกตจากอะไร
อ่า วัดขนาดของแรงโน้มถ่วงของโลกที่กระทำต่อวัตถุได้ไหม ได้ไหม
ขนาดของแรงโน้มถ่วงของโลกได้
ได้สังเกตจากอะไร
สังเกตจากที่มันขยับ
อ่าสังเกตจากที่มัน
ขยับ
สปริงมันยืดออก ในทิศทางลงใช่ไหม อ่าโอเคตอบคำถามได้แล้วเอาปรบมือให้ตัวเองหน่อย นี้ เราทำใบงานใบผลการทดลองเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
อ่า สรุปสรุปก็คือเครื่องชั่งสปริงสามารถวัด วัดแรงโน้มถ่วงของโลกที่กระทำต่อวัตถุได้ใช่ไหมครับ
คร
อ่าโดยัมีทิศทางยังไง
บ ลง
อ่าทิศทางลง
ลงแรงลงแรงลง
ตามแรงโน้มถ่วงหรือแรงโน้มดึงดูดของโลกใช่ไหมครับอ่าทีนี้ครูจะมาอธิบายเพิ่มเติมอธิบายเพิ่มเติมก็คือ มวล มวลของวัตถุต่างๆอย่างเช่นร่างกายของเราเนี่ยใช่ไหมเราก็มีมวลมวลมีหน่วยเป็นอะไรนะ
นิวตัน
กิโลกรัม มวลมีหน่วยเป็นอะไรกิโลกรัมใช่ไหมครับ อ่ามวลมีหน่วยเป็นกิโลกรัมทีนี้ถ้าแรงโน้มถ่วงของโลกเนี่ยมากระทำต่อมวล
จะเป็นน้ำหนัก
จะเป็นกลายเป็นอะไรครับเป็นน้ำหนักก็คือมีหน่วยเป็น
น้ำหนัก เลขที่ขึ้นบนตาชั่ง
มีหน่วยเป็นอะไร
นิวตัน
นิวตันโอเคไหมทีนี้มวล มวลที่เราไปชั่งบนตาชั่งเนี่ยที่เป็นตัวเลขขึ้นมาที่มีหน่วยเป็นกิโลกรัม เป็นอะไรครับเป็นมวลใช่ไหมอ่าจำไว้นะ ตัวเลขที่ขึ้นบนตาชั่งที่เราไปชั่งเนี่ยเรียกว่ามวลโอเคไหมครับอ่าแต่ว่าถ้าเป็นน้ำหนักเนี่ยก็คือ
เลขที่
อ่าแรงแรงดึงดูดของโลกเนี่ยมากระทำกับมวลของเราใช่ไหมครับ
คูณ
อ่าเราจะเรียกว่าน้ำหนักใช่ไหม จะมีหน่วยเป็นอะไรครับ
นิวตัน
นิวตันโอเคไหมครับอ่าเอาใหม่เอาใหม่ มวลคืออะไร
วัน
มวลคือตัวเลขบน
ตาช่าง
ตาชั่งโอเคไหมมันคือปริมาณสสารของวัตถุต่างๆหรือถ้าเป็นพวกเราก็คือเป็นตัวเลขบนตาชั่งที่เข้าใจง่ายที่เข้าใจง่ายๆมีหน่วยเป็นกิโลกรัมใช่ไหมมวลอ่าทีนี้ถ้าเป็นน้ำหนักล่ะมีหน่วยเป็นอะไร
เป็นนิวตัน
นิวตันอ่าจะเป็นแรงดึงดูดของโลกเนี่ยมากระทำต่อมวลต่อมวลของเราโอเคไหมอ่าก็คือเอาค่าแรงโน้มถ่วงมาคูณกับมวลใช่ไหมจะได้เป็นน้ำหนักใช่ไหมครับอ่ามีหน่วยเป็น นิวตันอ่ามาขยายความรู้เกี่ยวกับเครื่องชั่งสปริงสักหน่อยอ่ะแต่ละกลุ่มชูขึ้นมาชูขึ้นมา อ่าชูขึ้นมากลุ่มแรกเครื่องชั่งสปริงชูขึ้นมาเร็วเร็ว อ่าอันนี้คือภาวะปกติเป็นยังไงครับพวกเราเห็นเห็นในทีวีไหม ภาวะปกติสปริงจะเป็นยังไง
ศูนย์
จะอยู่ปกติของมันใช่ไหมครับอ่าอันนี้จะเป็นถ้านำวัตถุมาแขวนจะเป็นยังไงครับ
ไหลลง
จะยืดลงใช่ไหมอ่าแต่ถ้านำวัตถุมาแขวนมากขึ้นจะเป็นยังไงก็จะยืดลงมากใช่ไหม
นี่ครับสุดเลย
อ่าตามทิศทางของแรงดึงดูดของโลกที่กระทำต่อวัตถุโอเคไหมอีกอันนะครับจะเป็นเครื่องชั่งแบบนี้ที่ไม่ใช่เครื่องชั่งสปริงโอเคไหม
เครื่องชั่งการชั่ง
อ่าจะเป็นใช้คุณสมบัติของการหดตัวของสปริงนะครับก็คือจะมีสปริงในนี้มันจะหดตัวลงไปเมื่อเรานำวัตถุเนี่ยไปวางไว้บนเครื่องชั่ง
เพราะครูไม่จะอยู่อย่างนี้ใช่ไหมแล้วมัน
อ่าเวลาชั่งมันจะหดตัวลงไป มันจะต่างกับเครื่องชั่งสปริงตรงนี้
อันนี้มันจะยืดลง
อ่า
อันนี้มันจะยืด
อ่าเหมือนที่เพื่อนบอก อันนี้จะเป็นยังไงครับ
ยืดแต่อันนั้นมันจะหด
มันจะยืดลงอ่า
แต่อันนั้นมันจะหด
ส่วนแบบนี้จะมันจะหดลงไปอ่าจากตรงนี้เห็นไหม เห็นไหมครับ
ครับ
อ่าอันนี้คือสภาวะปกติอ่าสปริงในนี้ก็จะอยู่ปกติ เมื่อเรานำวัตถุไปวางเป็นยังไง
มันจะกดลง
อ่ามันจะกดลงใช่ไหมครับทำให้อ่านค่าอ่านค่าของแรงดึงดูดของโลกเนี่ยที่กระทำต่อวัตถุได้ มีทิศทางยังไง
ลง
ลงตามแรงดึงดูดของโลกใช่ไหมครับ ก็คือแรงเข้าสู่สู่จุดศูนย์กลางของของอะไรครับ
ลง
ของโลกโอเควันนี้นะครับอ่าก็มีประมาณนี้อ่ะพวกเราลองสรุปพร้อมกันอีกทีสิสรุปสุดท้ายเครื่องชั่งสปริงสามารถอะไรวัด
วัดขนาดแรงโน้มถ่วง
ของโลกที่กระทำต่อ
ต่อวัตถุ
วัตถุได้โอเคไหมเครื่องชั่งสปริงสามารถวัดขนาดของแรงดึงดูดของโลกที่กระทำต่อ
ได้ วัตถุได้
วัตถุได้มีทิศทางยังไง
ลง
ลงไปตามแรงดึงดูด ของโลกอ่าแรงดึงดูดของโลกมีทิศเป็นยังไงครับ
ล
ลงจุดสู่จุดอะไร
ง ศูนย์กลาง
ศูนย์กลางของ
โลก
โลกอ่าโอเค วันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับอ่ะใบงานใบกิจกรรมแต่ละกลุ่มอ่ะนำมาส่งครู วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เกี่ยวกับการวัดแรง
โน้มถ่วง
โน้มถ่วงของโลก หรือแรงดึงดูดของโลกใช่ไหมที่กระทำต่อวัตถุโอเคไหมครับ กับการใช้เครื่องชั่งสปริงนะครับ ที่ครูให้พวกเราทดลองอ่ะวันนี้ก็พอแค่นี้อ่ะขอขอบคุณนักเรียนทุกคนนะครับที่ตั้งใจเรียนครับ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณครับ